ซันนี่อวดโมเมนต์ทาสแมวสุดคิ้วแต่เจอณเดชน์คอมเมนต์หักมุมเฉย พระเอกคนดังซันนี่สุวรรณเมธานนท์อวดโมเมนต์ทาสแมวสุดคิ้วแต่ดันเจอพระเอกรุ่นน้องณเดชน์คูกิมิยะคอมเมนต์หักมุมเฉยเลย ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มทาสแมวของวงการบันเทิงโดยแท้สำหรับพระเอกชื่อดังซันนี่สุวรรณเมธานนท์ที่มักจะได้เห็นโมเมนต์กวนๆฮาๆและน่ารักกับน้องแมวตัวโปรดข้างบ้านและบรรดาเจ้าเหมียวที่เจ้าตัวได้พบเจออยู่เสมอจนทำเอาแฟนๆใจบางอยากสิงร่างแมวกันเป็นแถวๆ กระทั่งไม่นานมานี้หนุ่มซันนี่มีแมวเป็นของตัวเองแล้วจ้า โดยเปิดตัวเผยโฉมหน้าให้แฟนๆได้เห็นกันเมื่อช่วงวันคริสต์มาสปีที่ผ่านมาก่อนที่ล่าสุดเจ้าตัวจะโพสต์คลิปช็อตสุดน่ารักน่ารักขณะกินข้าวแต่กลับโดนน้องแมวขัดจังหวะพร้อมเขียนข้อความว่า ข้าวเคอไม่ต้องกินแล้ว งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันมากมายในขณะที่หลายคนแซวในความซุกซนของน้องแมวและความน่ารักของเจ้าของแมวอยู่นั้นปรากฏว่าพระเอกหนุ่มหน้าหล่อณเดชน์คูกิมิยะได้เข้ามาคอมเมนต์แบบหักมุมว่าน่ารักจังเลยครับผ้าม่านของอะไรเหรอครับจะซื้อมาติดบ้านบ้างซึ่งหนุ่มซันนี่ได้ตอบกลับทันทีว่า IB มาครับพร้อมส่งเรียกว่ารับส่งลื่นไหลเลยทีเดียว วายวายวายทาสแมวทาสแมวคือจริงๆแอดเป็นทาสน้องหมานะคะแต่ว่าถ้ามีทาสแมวน่ารักขนาดนี้แอดขอไปอยู่เป็นทาสแมวด้วยคนก็ได้นะคะคือรักสัตว์อะไรก็ดีเหมือนกันนั่นแหละค่ะน้องหมาน้องแมวก็อยู่คู่กันได้เนาะ เหมือนต่างสายพันธุ์แต่อยู่ร่วมกันได้อะไรแบบนี้ค่ะความคิดต่างความเห็นต่างก็อยู่ร่วมกันได้ แต่พีคสุดก็เห็นจะเป็นพี่ณเดชน์ของเราเนี่ยแหละค่ะเขาชื่นชมน้องแมวกันอยู่เนาะ แต่ก็แบบฉีกแนวดีคือมาชื่นชมผ้าม่าน มาแบบแนวกวนๆเล็กๆนะคะแต่ว่าน่ารักค่ะ